โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดการกดถูกใจบวกไปตามแฟนเพจใน Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีแฟนเพจนะครับแล้วมียอดการกดถูกใจหรือว่ายอดผู้ติดตามน้อยนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้เลยนะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างเนี่ยครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเรามาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มไลค์บวกติดตามแฟนเพจนะครับผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับแล้วก็เลื่อนมาที่เพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการก็จะมีอยู่หลายบริการนะครับก็จะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่หน้าแฟนเพจที่เราต้องการจะเพิ่มยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของแฟนเพจด้านบนตรงนี้นะครับ คัดลอกแล้วก็นำกลับมาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็นำลิงก์มาวางเลยนะครับ ในส่วนปริมาณตรงนี้นะครับอยากเพิ่มยอดการ กดถูกใจบวกผู้ติดตามไปเท่าไหร่นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้คำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์ของแฟนเพจที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูเลยนะครับว่าลิงก์แฟนเพจถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยพอเราใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปเราก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่และยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเนี่ยแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่1บาทเองนะครับต่อมาช่องทางที่2จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับช่องทางที่3จะเป็นช่องทางชูเพย์นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่4ก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึง2สกุลเงินนะครับก็จะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์ตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับและช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับและในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอจะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดการกดถูกใจก็มีอยู่ที่51นะครับยอดผู้ติดตามมีอยู่ที่50คนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะเพื่อดูว่ายอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจของเราเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ทีนี้ยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับโดยที่ยอดการกดถูกใจก็ขึ้นมาที่195กันแล้วนะครับยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาที่193คนกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับแล้วก็ขึ้นเกินมาด้วยก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ ต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันแล้วก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมี2ช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อกันได้เลยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ